ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ผมหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องการหักทิปนะครับ แล้วก็ ของทาง Robinhood กันเลยดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆคงได้เห็นไปแล้วนะครับเมื่อวานเขาเพิ่งมีโพสต์มาแล้วหนึ่งเนี่ยเพิ่งเห็นตอนประมาณ ตี 1ตี 2นะครับเพราะว่ากลับมาจากการเตะบอลนะเตะบอลตั้งแต่ทุ่มนึงเนี่ยกลับมา ตี 2นะครับคือเตะบอลอะไรกลับมาขนาดนั้นใช่ไหมคือเอ๊ะก็เห็นว่ามี การอัปเดตข่าวของทาง Robinhood ไม่แน่ใจว่าช่วงสักประมาณ2 ทุ่มมั้งหรือว่ากี่โมงเนี่ยแหละเป็นการให้ทิปแล้วก็การให้ทิปแล้วก็การให้คะแนนดาวเพิ่มเติมนะครับของทาง Robinhood เนี่ยก็คือให้เรตติ้งนั่นแหละใครวิ่งดีก็คือเรตติ้ง5ดาว3ดาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง มีประเด็นอยู่เรื่องนึงนะครับนั่นก็คือการหักทิป ของไรเดอร์นั่นเองนะครับ งงไหมการหักทิปของไรเดอร์ซึ่งเขาเขียนนะครับว่าการหักทิปของไรเดอร์เนี่ยทุกครั้งที่ไรเดอร์จะให้ทิปเนี่ยทุกครั้งที่ไรเดอร์ได้ทิปเนี่ยจะโดนหัก 3.21 บาทนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขให้ชัดเจนอีกทีนึงนะครับน่าจะประมาณ3บาท นิดๆนะครับคือ เป็นการหักทิปจากไรเดอร์สมมุติว่าลูกค้าให้มา10บาท ไรเดอร์จะโดนหัก3บาทแล้วก็ลูกค้าให้มา50บาทไรเดอร์ก็จะโดนหัก3บาทอย่างนี้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะให้มากี่บาทก็จะโดนหัก3บาทแต่ถ้าเกิดลูกค้าให้5บาทอะไรเดอร์จะโดนได้เท่าไหร่แต่ว่าหนึ่งน่าจะว่าขั้นต่ำเนี่ยน่าจะ10บาทนะไม่รู้ว่าในแอปพลิเคชันเนี่ย มีแบบขั้นต่ำหรือเปล่านะเพราะตอนนี้หนึ่งยังไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน Robinhood ในการสั่งอาหารนั่นเองนะครับซึ่งก็มีประเด็นกันเลยนะครับก็คือประเด็นก็คือ ไรเดอร์ไม่พอใจอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าอะไรหนึ่งเองก็รู้สึกไม่โอเคนะครับเพราะว่า คำว่าเราใช้ทิปเนี่ยคำว่าทิปเนี่ยเราต้องได้เต็มๆถูกไหมไม่ว่าจะเป็นงานบริการต่างๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางบริษัทกลับหักทิปตรงนั้นไปนะครับซึ่งหลายคนก็แบบ งงนะครับว่าหักไปค่าอะไรนะครับแล้วเขาเขียนนะครับว่าทิปตรงนี้รวมแบบแพลตฟอร์มค่าบริการแพลตฟอร์ม 7% ไปแล้วอะไรเขาเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามที่เขาโพสต์มานะครับก็คือประมาณว่าหักค่าบริการแพลตฟอร์มไปด้วยนะครับแต่ความจริงเนี่ย วันเนี้ย ก่อนจะอัดคลิปหนึ่งได้พูดคุยกับทางฝั่ง Robinhood นั่นเองนะครับว่าเขาหักค่าอะไรไปนะครับค่าที่เขาหักไปเนี่ยก็เป็นค่า transaction นะครับเวลาโอนเงินให้กับพี่ไรเดอร์นั่นเองนะครับก็คือเหมือนทุกครั้งเนี่ยต้องบอกว่า เหมือนตอนหนึ่งทำเว็บเนี่ยทุกครั้ง เวลาเรามีธุรกรรมต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีธนาคารเข้ามาเกี่ยวเนี่ยเขาจะคิดค่า transaction ตรงนี้นะครับเหมือนค่าโอนนั่นแหละ ซึ่งปกติ Robinhood ไม่ได้เก็บค่าตรงนี้นะครับแต่ว่าครั้งเนี้ย หักตรงนี้ไปเพื่อจ่ายเป็นค่า transaction ให้กับเรานะครับแต่ ถามว่า1โอเคไหม1ก็ไม่โอเคนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าโอเคไหมล่ะซึ่งหนึ่งรู้สึกว่าไม่โอเคตรงที่ทำไมต้องใช้คำว่าทิป แล้วมันหักทิปออกไปจาก เราเอาง่ายเหมือนแบบ หนึ่งโพสต์ไปแล้วก็เหมือนเราเล่นดนตรีอย่างเงี้ยเราเล่นดนตรีกลางคืนนะออกไปเล่นดนตรีเป็นงานฟรีแลนซ์ในงานอิสระออกไปเล่นดนตรีตึ้งตึ้งตึ้งปุ๊บ ลูกค้าให้ทิปมาลูกค้าให้ทิปกองห้วยพี่ก้องมาให้ปุ๊บให้ทิปไป10,000แต่ทางร้านบอกขอหักค่าเช่าสถานที่ด้วยนะคะ ขอหักค่าใช้สถานที่ด้วยนะครับเพราะว่า อะไรปะปังปะเราก็งงเฮ้ยหักจากทิปเหรออะไรเงี้ยมันไม่ถูกหรือเปล่านะครับหนึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับการที่ เราโดนหักทิปนะครับซึ่งหนึ่งก็เข้าใจในมุมมองของบริษัทว่าบริษัทแบกรับภาระมาเยอะแล้วแต่อันนั้นมันคือการลงทุนของทางบริษัทถูกไหมซึ่งโอเคบริษัทอาจจะแบกมาเยอะแบกมาสารพัดสารเพและแบกแบบไม่เก็บค่า GP ไม่เก็บค่านู่นค่านี่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันรู้สึกว่า กับไรเดอร์ ไปนะครับแล้วซึ่งมันเป็นเหมือนกรณีก่อนนั้นคือเพิ่งลดค่ารอบไปเพิ่งลดค่ารอบไป ถัดมาไม่กี่อาทิตย์ มีการให้ทิปก็จริงแต่ว่า ทิปเนี้ยจะโดนหักเหมือนกันซึ่งมันก็เลยแบบมุมมองแบบคนทั่วไปก็จะมองอ้าว บริษัทนี้เริ่มขาดทุนเลยขาดดุลเหมือนขาดดุล ขาดดุลอะเหมือนแบบเงินทำไมต้องหักจากไรเดอร์ทั้งที่เราก็แบบเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยเราวิ่งไรเดอร์เนี่ย บางวันเนี่ยเราไม่ได้ทิปเลยก็มีนะครับทั้งวันบางวันก็ทิปมันอาจจะไม่ได้เยอะไอ้เงินที่เขาหักไปตรงนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ไปเติมบริษัทสักเท่าไหร่หรอกแต่หมายถึงว่า คำว่าทิปอ่ะมันไม่สมควรหักหรือเปล่านะคำว่าทิปนะคำว่าทิปแต่หนึ่งติดใจแค่ตรงนี้เลยอย่างที่หนึ่งบอกไปว่าแบบหนึ่งค่อนข้างที่จะโอเคกับแอป Robinhood ในหลายๆด้านนะครับแบบว่าเป็นแอปที่วิ่งแบบไม่ต้องใช้เงินสดแบบนู่นนี่นั่นไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเงินหนึ่งรู้สึก happy มากเลยนะครับแบบที่หนึ่งบอกพูดไปหลายๆครั้งนะเพราะว่าถ้าเกิดหลายคนถามนะว่าวิ่งค่ายไหนเนี่ยพี่หนึ่งชอบค่ายไหนมากที่สุดหนึ่งก็จะไล่ไปเป็น Robinhood Line Man Grab Shopee และก็ Foodpanda อันดับสุดท้ายนะครับ5ค่ายดังๆน่ะแต่ว่าในวันนี้หนึ่งรู้สึกว่าแบบแอบผิดหวังเล็กๆน้อยๆมากเลยนะครับแอบผิดหวังนะครับในการที่แบบหัก ตรงเนี้ยในส่วนที่ไรเดอร์จะได้ไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับการหักทิปอย่างเงี้ยส่วนตัวเนี่ยหนึ่งไม่โอเคเลยไม่โอเคเลยนะครับว่า คุณหักไปก็จริงอ่ะคุณหักเป็นค่า transaction อะไร ของเป็นค่าบริการของคุณที่แบกรับภาระมาก็จริงอ่ะแต่ว่า ไปตรงอื่นได้ไหม คือคำว่าทิปอ่ะมันเหมือนเป็นคำสากลไปแล้วหนึ่งแบบโอ้โหรู้สึกว่าไม่โอเคมากเลยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องทิปในการหักทิปของทาง Robinhood ครั้งนี้นะครับหนึ่งว่าแบบ 70% แหละที่แบบรู้สึกไม่โอเคอ่ะแบบแต่ถ้าเกิดเรามองแบบสองฝ่ายก็ยังหนึ่งมองสองฝ่ายก็ยังรู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะคือมองสองฝ่ายปกติเวลาหนึ่งจะเล่าอะไรให้ฟังหรือว่าอะไรเงี้ยหนึ่งก็จะมองว่าฝั่งบริษัทเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะที่เขาลดค่ารอบมาเพราะว่าบริษัทมันเริ่มแบบต้องเอากำไรคืนเราจะทำธุรกิจไปเราจะแจกฟรีเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอะไรเอาค่ารอบอะไรเงี้ยค่ารอบลดลงมาก็เข้าใจนะครับเพราะว่าค่ารอบทุกค่ายก็เริ่มเฉลี่ยเริ่มเท่ากันนะครับแต่ว่า ทิปอย่างเงี้ย ไรเดอร์ต้องได้เต็ม นะโอเคคุณลงทุนไปคุณบอกว่าลงทุนไปแอปไปหลายบาทนะลงทุนแอปไปเยอะแยะมากมายในการทำทิปขึ้นมาตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นการลงทุนในฝ่ายบริษัทถูกไหม ครับทุกคนคือมันไม่ใช่ในการที่แบบคุณต้องมาหักเงินไรเดอร์ไปเติมตรงนั้นนะซึ่งมันไม่ได้เยอะหรอกต้องพูดความจริงก็คือทิปเนี่ยสมมติว่าเราวิ่งวันหนึ่ง1,000 คนเนี่ยคนจะได้ทิป เกิน200 บาทเนี่ยหนึ่งว่ายากเลย ยากที่จะวันหนึ่งได้ทิปถึง200 บาทเนี่ยหนึ่งเต็มที่แบบ50 20 30 40นะครับยิ่งเป็นแอป Robinhood เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย แทบจะไม่ได้ทิปเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วลูกค้าจ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องพบเจอลูกค้าเลยถือว่าเวลาวิ่ง Robinhood ประจำเนี่ยเราไม่ได้สัมผัสกับเงินสดเลยนะครับไอการได้ทิปเนี่ยเรามักจะได้จากการที่เราวิ่ง จากแอปเป็น Grab เป็นอะไรอย่างอื่นที่แบบ หักเงินมาและแบบลูกค้าเหลือเศษ5 บาท10 บาทให้ทิปมากับเราหรือว่าแบบลูกค้าเห็นเหลือ20 บาทให้มากับเราหรือว่าลูกค้าตั้งใจจะให้แต่ของทาง Robinhood เนี่ยน้อยน้อยนะครับที่หนึ่งจะได้ทิปจากทาง Robinhood เวลาไปวิ่งเนี่ยวิ่งงานเพราะว่าลูกค้าตัดผ่านบัตรอะไรมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในวันนี้ เป็นการทำระบบ ทิปให้เขาให้พี่ไรเดอร์สะดวกมากขึ้นเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามีการหักค่า transaction เข้าไป3 บาทนะครับก็คือค่าบริการในการโอนทุกครั้งนี่แหละก็คือแบบทางบริษัทเขาไม่ได้แบกรับตรงนี้แล้วนะครับก็คือเอาง่ายๆ3 บาทที่โดนหักไปนะครับถ้าหลายคนยังไม่เข้าใจก็คือการ transaction ของการโอนเงินนั่นแหละครับที่ทางบริษัทเขาไม่ได้แบกตรงนี้ให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง ทำไมต้องหักทิปเนี่ย เป็นคำอื่นได้ไหมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับวันนี้สั้นๆนะ แอบรู้สึกน้อยๆกับ Robinhood นิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่ายังวิ่งต่อไหมก็ยังวิ่งต่อแหละก็ยังแบบยังชอบ ในการวิ่ง Robinhood อยู่ที่ยังไม่มีเงินสด วุ่นวายเพิ่มเข้ามานะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าจะเป็นระบบแย่งงานที่ยังเหลือค่ายเดียวอยู่นะครับก็ยังรู้สึกว่า มันยังมีอะไรน่าวิ่งอยู่นั่นเองนะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มานะครับก็เผื่อบริษัทเขาเข้ามาอ่านนะครับเขาเข้ามาอ่านอยู่แล้วแหละก็นั่นแหละสั้นๆแค่นี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ